สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปูอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องการคำนวณทางพันธุศาสตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ไม่ต้องเครียดกันนะคะ ค่อยๆเรียน ค่อยๆศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง โดยศึกษาผ่านคลิปที่คุณครูได้ทำไว้ให้กับนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว วันนี้กับหัวข้อการคำนวณทางพันธุศาสตร์ ไม่ยากกันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมสมุดกับปากกา มาคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะกับการคำนวณโรคทางพันธุศาสตร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการคำนวณเนี่ยมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะว่าความผิดปกติทางพันธุกรรมเนี่ยนะคะ เกิดจากความผิดปกติของอะไรบ้าง เกิดจากความผิดปกติของสองอย่างใช่ไหมคะ คือของโครโมโซมและของยีน โครโมโซมก็ของโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นความผิดปกติของโครโมโซมเนี่ยนักเรียนไม่ต้องซีเรียสใช่ไหมคะ เพราะการคำนวณก็คือเป็นเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาคูณกันเลยใช่ไหมคะ และถ้าเป็นความผิดปกติของยีน ถ้ายีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศ ก็จะคำนวณคล้ายๆกับความผิดปกติของโครโมโซม ก็คือเอาตัวอักษรภาษาอังกฤษมาคูณกันเลย แต่ถ้าเป็นลักษณะความผิดปกติของพันธุกรรมที่เกิดจากยีนบนโครโมโซมเพศนะคะ ยีนบนโครโมโซมเพศ เราจะใช้การคำนวณเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ คูณ เอ็กซ์ วาย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องท่องจำโรคดังนี้นะคะ คุณครูให้หนูท่องว่าอะไรคะ พูดพร้อมกันเลยค่ะ ตาสีแขนลีบฮีแพ้ถั่ว อีกครั้งนะคะ ตาสีแขนลีบฮีแพ้ถั่ว อ่า ตาสีเป็นคนที่น่าสงสารมากใช่ไหมคะ เพราะตาสีเป็นไงเอ่ย อ่า ตาสีก็คือเป็นโรคอะไรคะ โรคตาบอดสี แขนลีบก็คือโรคแขนขาลีบ ฮีก็คือโรคฮีโมฟิเลียนะคะ ฮีโมฟิเลียคือโรคอะไรคะ หรือโรคเลือดไหลไม่หยุด แพ้ถั่วนะคะ แพ้ถั่วปากอ้า หรือเป็นโรคภูมิแพ้ หรือโรค จี ซิก พี ดี นั่นเองนะคะ ตาสีแขนลีบฮีแพ้ถั่ว กรณีโรคเหล่านี้และก็ยังมีโรคศีรษะล้านอีกนะคะ อ่า ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนที่มาบนโครโมที่มากับโครโมโซมเพศนะคะ โดยเฉพาะที่มากับโครโมโซม X เนี่ย นักเรียนจะใช้การคำนวณเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ คูณกับ เอ็กซ์ วาย นะคะ อ่า เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ชายคนหนึ่งมีติ่งหู ซึ่งประวัติของแม่ชายไม่มีติ่งหู แต่งงานกับหญิงสาวที่ไม่มีติ่งหู อยากทราบว่าลูกที่เกิดมาจะมีติ่งหูร้อยละเท่าใดนะคะ ข้อนี้คุณครูใจดีกำหนด ตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้ นักเรียนไม่จำเป็นต้องใช้ตัว E นะคะ นักเรียนจะใช้ตัวอะไรก็ได้ ตัว A ตัว T ตัว B ตัวอะไรก็ได้ที่นักเรียนพึงพอใจและถนัดนะคะอ่าคุณครูก็ใจดีอีก คุณครูกำหนดให้ตัว E พิมพ์ใหญ่ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าพิมพ์ใหญ่จะแทนลักษณะ เด่น พิมพ์เล็กจะแทนลักษณะด้อยนะคะ พิมพ์ใหญ่แทนลักษณะเด่นในข้อนี้คุณครูให้กำหนดลักษณะที่มีติ่งหู ส่วนยีนด้อยก็คือไม่มีติ่งหูอ่าผู้ชายคนนี้มีติ่งหู แต่แม่ของเขามีประวัติไม่มีติ่งหู เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็น พันธุ์แท้แบบเป็นพันธุ์แท้ไหมคะ ไม่พันธุ์แท้เพราะเขามียีนด้อยแฝงอยู่มาจากรุ่นพ่อแม่ใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นพันทางเฮเทโรไซกัสก็คือ E ใหญ่ E เล็กเขาไปแต่งงานกับหญิงสาวที่ไม่มีติ่งหู ไม่มีติ่งหูเป็นยีนด้อยนะคะ ลักษณะของยีนด้อยจะปรากฏลักษณะออกมาได้ ยีนด้อยจะต้องอยู่กับ ยีนด้อยนะคะ แยกเซลล์สืบพันธุ์อ่าหนูก็แยกออกมาเลย E ใหญ่กับ E เล็ก อันนี้ก็ได้ E เล็กกับ E เล็ก คูณกันนะคะ หน้าเจอหน้าได้ E ใหญ่ E เล็ก หน้าเจอหลังก็ E ใหญ่ E เล็กนะคะ หลังเจอหน้า E เล็ก E เล็ก ก็หลังเจอหลัง E เล็ก E เล็กอ่านะคะ เขาให้เราหาอะไร อัตราส่วนของจีโนไทป์และอัตราส่วนของฟีโนไทป์ จีโนไทป์คืออะไรคะ จีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏออกมาในรูปแบบของ ยีนใช่ไหมคะ อ่า ยีนเนี่ยที่เราเขียนออกมาแล้วเนี่ยคือจีโนไทป์ใช่ไหมคะ ส่วนฟีโนไทป์คือลักษณะที่ตาเราสามารถมองเห็น อย่างเช่น E ใหญ่ E เล็ก เรามองเห็นว่าฟีโนไทป์ของเขาคือ E ใหญ่ใช่ไหมคะ มีลักษณะเด่นใช่ไหมคะ เด่นจะข่มด้อยเสมอ เพราะฉะนั้น อ่า ฟีโนไทป์ก็คือ มีติ่งหูนะคะ ส่วน E เล็ก E เล็กล่ะคะ ฟีโนไทป์ที่ปรากฏออกมาก็คือ ไม่มีติ่ง หูนะคะ อ่า ทีนี้อัตราส่วนของจีโนไทป์ จีโนไทป์ในข้อนี้มีกี่แบบ มีสองแบบคือ E ใหญ่ E เล็ก กับ E เล็ก E เล็ก อัตราส่วนคือสองต่อสองใช่ไหมคะ แต่เวลาเราตอบเราจะต้องทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนั่นก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนฟีโนไทป์ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ มีติ่งหูมีอยู่สองส่วน ใช่ไหมคะ ไม่มีติ่งหูมีอยู่สองส่วน เพราะฉะนั้นทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือได้ หนึ่งต่อหนึ่งอ่า ลูกที่เกิดมาจะมีติ่งหูคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ติ่งหู มีติ่งหูมีอยู่สองส่วน สองในสี่ก็คือเป็นร้อยละ ห้าสิบนั่นเองนะคะ อ่า ร้อยละห้าสิบนะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหม เราไปดูอีกข้อนะคะ ตัวอย่างที่สอง การแต่งงานระหว่างชายและหญิงที่เป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมีย โรคทาลัสซีเมียคือโรคอะไรนะ โรคเลือดจางนะคะ อ่า ไม่ใช่โรค โลหิตไหลไม่หยุดนะ นี่คือโรคโลหิตจางหรือโรคเลือดจางนะคะ เป็นความผิดปกติของยีนที่มากับโครโมโซม ร่างกายนะคะ อ่า โอกาสที่ลูกจะเกิดโรคทาลัสซีเมียร้อยละเท่าไหร่คะ อ่า คุณครูกำหนดให้ T ใหญ่เป็นยีนปกติ T เล็กเป็นยีนที่เป็นโรคนะคะ เพราะฉะนั้นชายและหญิงคู่นี้เป็นพาหะต้องเป็นพันทางใช่ไหมคะ เพราะนั้นทางพ่อและแม่ของเขาต้องเขียนจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T เล็ก อ่านโจทย์แล้วต้องเขียนจีโนไทป์ให้ได้ถึงจะคำนวณได้ใช่นะคะ อ่ะ เพราะนั้นอันนี้ก็จะแยกมาเป็น T ใหญ่ T เล็ก นี่ก็ T ใหญ่กับ T เล็ก เหมือนเดิม หน้าเจอหน้า T ใหญ่ T ใหญ่ หน้าเจอหลัง T ใหญ่ T เล็ก หลังเจอหน้า เขียนยังไงคะอันนี้ จำไว้นะคะเด็กๆ ถ้าเป็นลักษณะเดียวกัน ลักษณะเด่นต้องนำหน้าลักษณะด้อยเสมอ ตัวพิมพ์ใหญ่ต้องนำหน้าตัวพิมพ์เล็กเสมอนะคะ ถ้าในกรณีที่เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ หรือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเดียวกัน หลังเจอหลังก็ต้องเป็นทีเล็กทีเล็ก เพราะฉะนั้นข้อนี้มีจีโนไทป์อยู่กี่แบบคะเด็กๆ จีโนไทป์แบบที่หนึ่งคือ T ใหญ่ T ใหญ่ จีโนไทป์แบบที่สองคือ T ใหญ่ T เล็ก จีโนไทป์แบบที่สามคือ คืออันไหนคะ คือ T เล็ก T เล็ก ในอัตราส่วนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งต่อสองต่อหนึ่งนั่นเอง แล้วอัตราส่วนของฟีโนไทป์ล่ะคะ อันนี้ก็ ปกติ T ใหญ่ T เล็กคือ เขาเป็นคนปกตินะลูก เป็นคนปกติทุกอย่าง แต่เขาเป็นพาหะของโรค พาหะของโรคคือเขาเป็นคนปกติ แต่ลูกของเขามีโอกาสที่จะเป็นโรค แต่เราก็นับว่าเขาเป็นคนปกตินะคะ อันนี้เป็นโรค เพราะนั้นฟีโนไทป์ก็คือปกติไม่เป็นโรคต่อคนที่เป็นโรคเนี่ยเท่าไหร่คะเด็กๆ ปกติคือสาม เป็นโรคคือหนึ่งนะคะ โจทย์ถามหาอะไร โอกาสที่ลูกจะเป็นโรค ร้อยละเท่าไหร่คะ ส่วนเดียวหนึ่งส่วนหนึ่งในสี่ก็คือร้อยละ ยี่สิบห้านั่นเองนะคะ โอ้ปรบมือให้ตัวเองด้วย ผ่านมาสองข้อแล้ว จุ๊บหน่อยน่ารักมากนะคะ เป็นไงคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ อ่า มาดูอีกข้อนึง ตัวอย่างที่สามนะคะ ตาบอดสี เอ๊ะ อะไรเนี่ย ตาสีมาแล้วใช่ไหม ตาบอดสี ตาสีแขนรีบพีแพ้ถั่วผู้ชายที่น่าสงสารโผล่มาแล้วนะคะ อ่า ตาบอดสีนะคะ ตาสีแขนรีบพีแพ้ถั่วมาแล้ว อ่า ชายตาบอดสีแต่งงานกับหญิงที่เป็นพาหะตาบอดสี โอกาสที่ลูกชายคนนี้นะคะ จะโอกาสที่ลูกชาย ลูกผู้ชายนะคะ จะเป็นโรคตาบอดสีร้อยละเท่าไหร่ ตอนแรกเราต้องมาหาจีโนไทป์ของพ่อกับแม่เขาก่อนนะคะ ผู้ชายเป็นตาบอดสีอ่ะเพราะนั้นผู้ชายเจอยีนที่เป็นโรคเพียงตัวเดียว ก็เป็นโรคนะคะ เพราะยีนตรงนี้ยีนที่เป็นโรคเป็นยีนที่มากับโครโมโซม X นะคะ แม่เป็นพาหะอ่ะคุณครูให้ไม่เอา C ใหญ่ C เล็กนะกันนะคะ ยีนที่เป็นโรคเนี่ยเป็นยีนที่ยีนที่เป็นโรคเป็นยีนที่เป็นยีนด้อยอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นคุณครูจะให้ปกติก็คือไม่ต้องไม่ต้องใส่ห้อยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะคำนวณไปคำนวณมาอันไหนพิมพ์ใหญ่อันไหนพิมพ์เล็กเดี๋ยวงงนะคะ เพราะนั้นอ่าถ้าปกติคุณครูจะไม่ห้อย ถ้ายีนที่เป็นโรคก็คือห้อยนะคะเพราะนั้นเป็นแบบนี้อ่าที่แยกเซลล์สืบพันธุ์ก็คือ C แล้วก็ Y อันนี้ก็คือเป็น X กับ X คูณเลยค่ะ X ยกกำลัง C เจอกับ X ต้องเอา X ไว้ข้างหน้า เพราะ X เป็นยีนเด่น ยีนที่เป็นโรคเป็นยีนด้อยนะคะเปลี่ยนสีปากกาหน่อยสิอ่าเห็นไหมอันนี้หน้าเจอหลังได้อะไรคะ X แล้วก็ X ที่เป็นโรคนะคะอ่าผู้ชายอันนี้ X Y ปึ๊บ X C แล้วก็ Y นะคะอ่าค่ะอ่าเพราะนั้นเป็นยังไงอ่ะเราเขียนทีละคนนะคะ ลูกผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ ปกติแต่เป็นพาหะแต่เป็นพาหะนะคะ ผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ X C X C ก็คือเป็นโรค ผู้ชายคนแรก ชายคนแรกคนนี้เป็นไงคะ ปกติ ผู้ชายคนที่สอง X C Y X ยกกำลัง C นะคะ Y ผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นโรค จีโนไทป์เป็นไงคะ ปกติต่อโรคก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนฟีโนไทป์ก็หนึ่งต่อหนึ่ง แต่โจทย์ข้อนี้ถามลูกชาย ถ้าถามลูกชายเราก็จะดูเฉพาะที่ เป็น เอ็กซ์ วาย นะคะ เพราะนั้นปกติก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราต้องตอบเท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เด็กๆไปลองทบทวนดูนะคะ ทีนี้การคำนวณแบบที่สามนะคะ การคำนวณแบบที่สาม แบบที่หนึ่งก็คือเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคูณกันเลย แบบที่สองคือ x x คูณ x y แบบที่สามคือหมู่เลือดนะคะอ่าหมู่เลือดระบบ เอ บี โอ นะคะ Multiple Genes ก็คือจะควบคุมโดยยีนสามยีน หมู่เลือดจะถูกควบคุมโดยยีนสามยีน มียีนอะไรบ้าง มียีน ไอ เอ มียีน ไอ บี นะคะ ไอ บี แล้วก็ยีน I เล็ก ระบบหมู่เลือดจะถูกควบคุมโดยยีนสามตัวคือ ไอ เอ ไอ บี แล้วก็ I เล็กนะคะอ่าส่วนฟีโนไทป์ของหมู่เลือดเราก็ทราบกันแล้วเนาะว่าหมู่เลือดมีทั้งหมดอยู่สี่หมู่เลือดก็คือมีหมู่ หมู่ A นะคะ หมู่ A หมู่ B หมู่ เอ บี และก็หมู่ O นะคะ ส่วนจีโนไทป์ของหมู่ A ก็คือ ไอ เอ ไอ เอ ไอ เอ I เล็ก หมู่ B ไอ บี ไอ บี ไอ บี I เล็กอ่าหมู่ เอ บี นะคะ อันนี้เป็น codominance ก็คือถูกควบคุมโดยยีนเด่นสองยีนนะคะ ก็คือ ไอ เอ ไอ บี ส่วนหมู่ O ก็คือเป็นยีนด้อยทั้งคู่นะคือคือ I เล็ก I เล็กนะคะอ่าเรามาลองดูคำนวณดูกันเลยนะคะ สามีภรรยาคู่หนึ่งมีหมู่เลือด เอ บี ทั้งคู่ โอกาสที่ลูกจะมีหมู่เลือด เอ บี ร้อยละเท่าไหร่ หมู่เลือด เอ บี กลับไปดูจีโนไทป์ จีโนไทป์ของหมู่เลือด เอ บี มีแบบเดียวก็คือ ไอ เอ ไอ บี เพราะนักเรียนต้องจำจีโนไทป์ให้ได้ใช่ไหมคะ หมู่ A ก็จำไม่ยากนะ ไอ เอ ไอ เอ กับ ไอ เอ I เล็ก หมู่ B ไอ บี ไอ บี ไอ บี I เล็กใช่ไหมคะ หมู่ เอ บี ก็คือเป็นยีนเด่นทั้งคู่ ไอ เอ ไอ บี หมู่ O I เล็ก I เล็ก เพราะนั้นข้อนี้ หมู่เลือด เอ บี ทั้งคู่ อ่า แน่นอนพ่อก็คือ ไอ เอ ไอ บี แม่ก็ ไอ เอ ไอ บี ใช่ไหมคะ เซลล์สืบพันธุ์แยกได้ก็คือ ไอ เอ ไอ บี อันนี้ก็ ไอ เอ ไอ บี รุ่นลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง คูณกันเลยค่ะ หน้าเจอหน้า ไอ เอ ไอ เอ หน้าเจอหลัง ไอ เอ ไอ บี นะคะ ต่อมาหลังเจอหน้า ไอ เอ ไอ บี นะคะ หลังเจอหลัง ไอ บี ไอ บี มีหมู่เลือดอะไรบ้างคะ ไอ เอ ไอ เอ ก็คือหมู่ A ใช่ไหมคะ อันนี้ เอ บี เอ บี เหมือนกันก็คือหมู่ A B อันนี้หมู่ B เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของหมู่อะไรคะ หมู่ A ต่อหมู่ เอ บี ต่อหมู่ B ก็คือ หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง อ่า ลูกมีโอกาสมีหมู่ เอ บี ร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ สองส่วนใช่ไหมคะ สองในสี่ก็คือร้อยละ ห้าสิบ อ่า เห็นไหม ไม่ยากเลยจ้า นะคะ ข้อนี้ พ่อและแม่จะต้องมีจีโนไทป์หมู่เลือดแบบใด ลูกที่ลูกจึงจะสามารถออกมามีหมู่เลือดทั้งสี่หมู่ นะคะ ถ้าลูกจะมีหมู่เลือดสี่หมู่ หมู่ เอ บี หมู่ A หมู่ B หมู่ O ได้นั้นนะคะ พ่อกับแม่จะต้องมีจีโนไทป์เป็นหมู่ A และหมู่ B ที่เป็นมียีนด้อยแฝงอยู่แบบนี้นะคะ แยกเซลล์สืบพันธุ์ออกมาได้คูณกัน เพราะนั้นเห็นไหมคะ พ่อหมู่ A แม่หมู่ B หมู่ A มาเจอกับหมู่ B แต่ลูกเป็นไงคะ หมู่ เอ บี ก็ได้ มีโอกาสที่จะ เอ บี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะ O อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าหมู่เลือดของลูกจำเป็นจะต้องเหมือนพ่อกับแม่เสมอไปไหมคะ ไม่เหมือนใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้น ใครที่กรุ๊ปเลือดไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เรามันมีโอกาสที่จะไม่เหมือน อย่างเช่นกรณีนี้เห็นไหมคะ พ่อ A แม่ B แต่ลูก เอ บี ก็ได้ O ก็ได้นะคะ หรือจะ A เหมือนแม่ หรือจะ B เหมือนพ่อก็ได้นะคะ เพราะนั้น ตัวอย่างการคำนวณก็มีอยู่สามแบบเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกฝนทบทวนดูอีกรอบนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย